เหรียญ1บาทพระเศียรเล็กรับซื้อเหรียญละ 2,000 ถึง 4,000 บาทเป็นแบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้มีคำอธิบายเพิ่มเติมให้สำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจแล้วก็สำหรับท่านที่ยังเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าส่งรูปแบบ พระเศียรเล็กอีกแบบหนึ่งมาให้ผมดูกันเยอะมากนะครับเดี๋ยวมาศึกษาแล้วก็มารับฟังกันเลยนะครับเหรียญ1บาท พระเศียรเล็กที่ผมรับซื้อนะครับคือเหรียญ1บาทหลังวัดนะครับคือแบบนี้นะครับเหรียญ1บาทหลังวัดปีพ.ศ. 2525 แล้วเป็นบล็อกพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับอันนี้คือแบบที่รับซื้อแต่ว่ามีบางท่านเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเป็นเหรียญ1บาทหมุนเวียนที่มีลักษณะเป็นพระเศียรเล็กนะครับอันนี้เข้าใจนะครับว่า บางท่านเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่9มี2รูปแบบนะครับอันนี้คือเหรียญหมุนเวียนที่เราพบเจอในปัจจุบันนะครับนี่นะครับจะมี2รูปแบบบางคนคิดว่ารูปเนี้ยเหรียญเนี้ยก็เป็นพระเศียรเล็กเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าเหรียญ1บาทมี2รุ่นนะครับรุ่นนี้พระเศียรเล็กแล้วก็รุ่นใหม่จะเป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบที่ผมรับซื้อเหรียญละ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับ ถ้าใครฟังดีๆนะครับผมย้ำตลอดว่า รับซื้อเหรียญ1บาทหลังวัดนะครับ1บาทหลังวัดปีพ.ศ. 2525 บล็อกพระเศียรเล็กนะครับก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับใครที่มีเหรียญรุ่นเก่าเหรียญบาทใหญ่นั่นแหละครับเหรียญบาทใหญ่รุ่นเก่าที่เป็นหลังวัดปีพ.ศ. 2525 ให้ลองหยิบมาเช็คดูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรเล็กผมรับซื้อ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับอันนี้ แนะนำวิธีการสังเกตนะครับเรื่องรุ่นชนิดเหรียญรู้แล้วนะครับว่าจะต้องเป็น1บาทหลังวัดปี 25นะครับด้านก้อยเหมือนกันนะครับจุดสังเกตเราสังเกตด้านหน้านะครับ สังเกตที่พระเศียรนะครับแล้วก็สังเกตที่ตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับ1บาทหลังวัดทั้ง2เหรียญบล็อกนี้นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นพระเศียรเล็กนะครับ ดูผ่านๆนะครับใครที่มีประสบการณ์ก็พอมองออกมองดูก็รู้เลยนะครับว่าเหรียญนี้เป็นพระเศียรเล็กนะครับเหรียญนี้เป็นพระเศียรปกติเห็นไหมครับเหรียญนี้พระเศียรปกติเหรียญนี้พระเศียรเล็กนะครับจุดสังเกตนะครับเพื่อนๆลองดูที่ตัวหนังสือนะครับ ดูที่ตัวดอเด็กนะครับเหรียญ1บาทหลังวัดดอเด็กคอจะสั้นนะครับตรงคำว่าเดชนะครับ ดูที่ดอเด็กนะครับเห็นไหมครับดอเด็กคอจะสั้นนะครับอันนี้คือจุดสังเกตที่ จุดสังเกตได้ง่ายนะครับจุดสังเกตอื่นๆก็มีนะครับเห็นไหมครับตรงพระเกศาตรงนี้นะครับพระเศียรเล็กจะมีรอยหยักตรงนี้นะครับแต่ว่าพระเศียรปกติจะไม่มีรอยหยักนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ พระเนตรนะครับ พระเศียรปกติเห็นไหมครับ มองเห็นพระเนตรสองข้าง พระเศียรเล็กเห็นพระเนตรข้างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกต หนึ่งในหลาย ๆ จุดนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือดูที่ตัวหนังสือก็ได้นะครับดอเด็กคอจะสั้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้รับซื้อนะครับ สรุปเข้าใจนะครับว่ารับซื้อเหรียญ 1 บาทหลังวัด ปีพ.ศ. 2525 บล็อกพระเศียรเล็กนะครับ ซื้อ 2,000 ถึง 4,000 บาท ราคาตามสภาพนะครับ